คำถามที่สองนะคะ จากคุณไพรินทร์ค่ะ สอบถามอาการโรคไตระยะสุดท้ายของคุณพ่อด้วยค่ะ ตอนนี้ขาบวมเริ่มผ่อง กินยาขับฉี่เพิ่มก็ยังไม่ฉี่ ตอนนี้เลิกกินเนื้อสัตว์มาหกเดือน สวนล้างลำไส้ ทานน้ำย่านางแล้ว ควรทำอย่างไรเพิ่มอีกคะ
เท่าที่ฟังดูนี่เป็นภาวะร้อนเกินนะ บวมแล้วเนี่ยชีวิตบวมเนี่ยคือชีวิตดูดน้ำไว้ดับร้อน นะ ก็จะบวม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทำมาเนี่ยถูกแล้วล่ะลดละเลิกเนื้อสัตว์แล้วก็เอาทานสมุนไพรฤทธิ์เย็นเข้าไปตรงนั้นก็ถูกแล้วนะเราก็เพิ่มอริยศีลข้ออื่นเข้าไปอีกนะเพิ่มอริยศีลขึ้นไป นะใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก ยินดีในแต่ละสถานการณ์ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเท่าที่จะทำได้ ลองฟังบททบทวนธรรมนะ ช่างฟังบททบทวนธรรมฟังเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็ว อาจจะลองฟังลองอ่าน ลองศึกษาดูแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะอันนั้นเป็นอริยศีลที่จะรักษาโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะลองเอาไปปฏิบัติดูส่วนวิธีถอนพิษด้านอื่นๆการกายบริหารก็ให้พอเหมาะ เท่าที่รู้สึกสบายส่วนวิธีถอนพิษอื่นๆก็ดูนะเก้าข้อนั้น ลองทดลองทำแต่ละข้อทำอะไรที่รู้สึกสบายก็ทำไปได้เลยนะทำอะไรที่รู้สึกสบายแล้วก็ทำไปได้ นะ มีปัญหาที่ไตก็ลองกัวซาที่ไตหรือลองแช่สะโพกช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งนะ ลองแช่สะโพกช่วยอีกแรงหนึ่ง นะ อย่างนี้เป็นต้นนะก็ลองทำดู การสวนล้างลำไส้ก็ดูสมุนไพรที่ถูกกันนะที่สบายอาจจะแช่สะโพกช่วยนะเอากระมังใหญ่ๆมาใส่สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกัน นะใส่น้ำลงไปอย่างนี้เป็นต้นนะ ใส่น้ำลงไปใส่สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกัน นะแล้วก็นั่งแช่สะโพกเท่าที่รู้สึกสบายมันก็จะปรับสมดุลภายในได้เหมือนกันนะเป็นตัวเสริมถ้า สะดวกที่จะทำถ้าถูกน้ำแล้วสบายนะถ้าถูกน้ำร่างกายถูกน้ำแล้วไม่สบายก็ไม่ต้องทำ นะ ก็ดูว่าทำแล้วสบายไหมมันจะได้ช่วยถอนพิษที่บริเวณไตได้ดี นะก็จะมีการแช่สะโพกการกัวซาอย่างนี้เป็นต้นนะการพอกสมุนไพร นะบริเวณรอบเอว นะอันนี้ก็จะช่วยระบายพิษได้ดีเหมือนกันนะแต่ยังไงก็ตามต้องลองทำดูว่าทำแล้วสบายไหม ทำอะไรสบายก็ใช้ตัวนั้น นะตอนนี้อยู่ในภาวะร้อนก็เพิ่มเย็นลดร้อนนะก็จะ ถ้าทำได้ดีก็จะช่วยให้นะร่างกายดีขึ้นได้นะ ยิ่งถ้าเรามีกุศลช่วยทำบุญกุศลได้ถูกต้อง ชำระกิเลส นะช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ทำสมดุลร้อนเย็นได้ถูกต้องนี่ก็จะมีฤทธิ์เยอะก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูให้ ร่างกายเป็นปกติขึ้นมาได้นะอ้าว ท่านต่อไปเชิญ
ขอบคุณค่ะ